เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเหมือนกันจอดแล้วจอดแล้วตรงไหนพี่สามขวามือ
จอดอยู่เนี่ย เฮ้ย
โอ้โห
ผมยิงดอกเดียวดาวเลยอ่ะ
โอ้โห เฮ้ยรถมอเตอร์ไซค์มา รถมอเตอร์ไซค์มา
เฮ้ยพี่มันอยู่ตรงโกดังแล้วพี่ผมเห็นเลยพี่ผมเห็นตัวเลย
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเหมือนกันจอดแล้วจอดแล้วตรงไหนพี่สามขวามือ
จอดอยู่เนี่ย เฮ้ยผมยิงดอกเดียวดาวเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้โห สองตัวเลย
โอ้โห
โอ้ยมันเอาปืนอะไรยิงวะ
ปืนอะไรวะ
เอ้ยไม่ใช่แล้ว
เดียวยิงเดียวดาว
ไม่ใช่แล้ว
โอ้โอ้อ่ะ
มึงโปแล้ว
โอ้โห
อะไรอะ
ปืนด้วยพี่ไม่ขึ้นชื่อปืนด้วย นัดเดียวนัดเดียวดาวเลยตายเลยอ่ะ
ไม่โปรเดี๋ยวโปรอย่างนี้ไงก็โปร
ไอ้นี่ไงที่เขาบอกเจอมาพี่
เนี่ยพี่ดูชื่อมันดิมันฆ่าเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
โอ้โห คุณผู้ชมดูชื่อมันขึ้นดิดูชื่อด้านข้างดูชื่อมันขึ้นรัวๆเลยฆ่าใครมั่งก็ไม่รู้เนี่ยเต็มเลย
ชื่ออะไร
เอ้ยมันเอ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยปามาทำไม
ไม่เมื่อกี้ถ้ามันฆ่าแค่ผมยังเอะใจอยู่เมื่อกี้มีชื่อมันขึ้นรัวๆเลยสี่อีกสี่ห้าชื่อต่อเลยพวกผมฮะ
มันคือโปรพรีเมียมป่ะพี่
ไม่แล้วผมยิงมันอ่ะคือผมยิงโดนด้วยนะแม่งปึ๊กเดียวอ่ะ
เอาแล้ว
แล้วไม่ขึ้นชื่อปืนด้วยอ่ะโอ้โห
คือ
สกาพี่
มันมีศพเดียวที่ขึ้นสกาศพอื่นมันไม่ขึ้นอ่ะ
ผมเห็นเลยว่ามันถือสกา
เออ
โคตรโกง
เนี่ยชื่อมันขึ้นอีกแล้วเห็นไหมเนี่ย มันคิวอีกแล้วเห็นไหม มันขี่มอเตอร์ไซค์มาคนเดียวมันคิวยับเลยเห็นไหม
เออ
แล้วมันอยู่หลังกำแพงเมื่อกี้มันไม่มีทางยิงผมได้ แต่มันยิงออกมาแล้วมันค่อยวิ่งออกมาหาผม
ไอ้นี่ไอ้พวกนี้แหละที่เขาบอกเมื่อวานมีคนมาบอกผมอยู่เจอหน้าไม้รัว
แล้วไม่ใช่อะไรยิงเรา
เมื่อกี้สกาแต่ไอ้เมื่อวานที่มีคนบอกผมว่าเขาใช้หน้าไม้ยิงรัว
สกา
แล้วมันอยู่เมื่อกี้มันอยู่หลังคอนเทนเนอร์มันไม่สามารถยิงผมได้ แล้วมันไวแล้วมันแม่นเกินแล้วมันรู้ได้ไงว่าผมอยู่ตรงนี้
นอกจากมันจะยิงมันรู้ด้วยเราอยู่ไหน
เนี่ยเอิร์ธบอกผมไปเลื่อนดูคลิปมันยิงทั้งเกมเลยพี่ เอาแล้วเกมกูดีๆเนี่ยมันยิงแล้วดูดิดูชื่อมัน คุณผู้ชมดูชื่อมัน
ไม่เห็นชื่ออยู่ไหม
มันเก็บไปอีกสามมันเก็บไปอีกสาม
มันรู้หมดเลยว่าทุกคนอยู่ไหนอ่ะ
มันเก็บไปอีกสาม
เอาไปดูช่องแชทกัน
ไปย้อนดูเลยใครบอกมันไม่โปรผมให้ยิงทิ้งถึงบ้านเลยมาจริง
มันขึ้นชื่อมันรัวเลยพี่แคทผมเห็นอยู่
ชื่อมันรัวๆเลย ลองดูชื่อมันมันยิงได้ทั้งแมปอะไอเนี่ย มันล็อกเป้าได้ทั้งแมปอะ
แล้วคือมันจอดปุ๊บมันยิงแบบรู้เลยเราอยู่ไหนอ่ะ
พี่มันล็อกเป้าทั้งแมปเลยพี่ดูชื่อมันดิ
เออแล้ว
นั่นเลยเนาะ
มันไม่มีทางรู้ว่าผมจะอยู่ตรงนี้นะแต่มันเสือกวิ่งมาถูก
เดี๋ยวรอดู
แล้วยิง
เนี่ย
ทะลุกำแพงด้วย
เดี๋ยวรอดูชื่อมันขึ้นอีก โอ้โหกูเพิ่งรู้เกมนี้มีโปรแบบนี้ด้วย
ไม่งั้นกูจะทำบ้าง
ไม่ทำผมเกลียดว่ะโอ้โหแม่งกูเล่นหนีกูไม่เคยด่าใครออก stream กูเหี้ยเลยวันนี้กูด่าเหี้ยเลยอะเนี่ยคิวอีกแล้วเนี่ย
เออ
ดูเอาแล้วกัน
โอ้โหไม่หนักจริง
ดูเอาแล้วกันครับตอนแรกผมไม่เชื่อ
โอ้โหเราได้ airdrop ได้อะไรมาเจอแบบนี้
โอ้โห
โอ้โห วิสกา
โอ้โหกู
หาชื่อเป็น stream report ดีกว่าผมว่า
ก็มันมาคนเดียวมันเก็บตรงนี้ยกตี้ไม่มีใครมันยิงที่อื่นได้อะคิดดูแล้วกันเนี่ยชื่อมันขึ้นอีกแล้วครับเนี่ย Headshot with AKM เนี่ยอ้าวยิงแล้วเนี่ย เนี่ยยิงแล้วครับ QQ เนี่ย เดี๋ยวรอผมจะรอดูจนจบอ่ะแม่งแชมป์แน่นอนนะเนี่ย
ผมแม่งสุดยอดอะ
คือยังไงเมื่อกี้มึงก็ตายถ้าเหลี่ยมเมื่อกี้พวกกูอยู่สองคนลุมยิงมึงยังไงมึงก็ตายเนี่ยมันคิวอีกแล้วครับ
ผมเอา M49 ไอ้249รัวใส่มันอ่ะมันยิงผมตุ๊บเดียวอ่ะ
ผมขอรอดูชื่อมันจนจบก่อนนะแป๊บนึงนะครับคุณผู้ชมใจเย็นนะ โอ้โห
ตรงนี้พี่ตรงนี้
ประเด็นคือมันมาดูโอกับเพื่อนมันอีกคนนึงอ่ะ QQ อ่ะมันมี QQ ขึ้นหน้าอีกชื่อนึงนะพี่สาม
ใช่ครับ
แสดงว่ามอไซค์คนละคันไล่ยิงทั้ง map
ผมอยู่ตรงโกดัง
แล้วเนี่ยอีกแล้วเนี่ย
อ่ะ
headshot อีกแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
เนี่ยมอไซค์คนละคันนี่เนี่ย
ไล่หาคนอ่ะ
โอ้โห คนจีนแน่นอนอ่ะไงผมก็ว่าคนจีน
คนไทยเขาไม่ทำโปรกันแบบนี้
คนไทยถึงจะทำมันก็ไม่มาทำโปรใน stream ไงครับคนไทยส่วนใหญ่ทำอ่ะ ตั้งแต่เจอมาใน SF ใน Xshot ใน PB อ่ะมันไม่ใช่อย่างเงี้ย คาใจมากครับ
นี่คือแม่งไร้ซึ่งความเนียนเลย <laughs> คือแม่งแบบโอ้โห
เดี๋ยวผมรอดูก่อน
คือเสี้ยววิอะมันยิงผมอ่ะ
ผมจะไม่เชื่อว่ามันโปรเอาว่ะ ผมจะไม่เชื่อว่ามันโปรเพราะว่า ช็อตแรกอะที่มันยิงเราผมอาจจะนึกว่ามันคม สักพักหนึ่งผมเริ่มเอะใจแล้วชื่อมันขึ้นรัวๆจากไหนก็ไม่รู้ว่าเยอะแยะเลย เดี๋ยวรอดูสักครู่นะครับน่าจะใกล้จบนะฮะ
ไอ้แม็กด้วยนี่แม็กด้วยป่ะ
คิวแบบนี้คนจีนแน่ๆใช่ครับน่าจะคนจีนนะฮะ เดี๋ยวรอดูอีกแป๊บอะลุงไหน
วงบีบบีบเนี่ยบีบมาหมู่บ้านเมืองนี้ด้วยเดี๋ยวโอ้โหเซ็งเลย
ยังไงแม่งก็แชมป์มาถ้าเล่นงี้นะ เนี่ยคิวอีกแล้วเนี่ย headshot ไปดิเนี่ยคิวอีกแล้วเนี่ยเอาดิ headshot ไปดิโปล็อกหัว ล็อกเป้าแน่นอนอ่ะ
อีกแล้วเนี่ย
เนี่ยคิวอีกแล้วเนี่ยคิวรัวๆครับ เนี่ย4 kill รวด วัดเดอะ4 kill รวดภายในระยะเวลาไม่ถึง1 วินาทีตรงไหน
ยอดมันเป็นไปไม่ได้
กูให้เดอะแฟตมายิงก็ยิงไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
เอาหน้าที่เดิมพี่เอาใหม่สู้ๆนะครับ มันเหลือ10 กว่าคนแล้วเดี๋ยวผมรอดูยังไงมันก็แชมป์อ่ะ
ยังไงก็แชมป์ ยิงทะลุกำแพงทะลุรั้วได้เนี่ยยังไงก็แชมป์
เดี๋ยวรอดูเลยเนี่ยเหลืออีก10 กว่าคนครับ มันแกล้งเนียนละผมว่ามันแกล้งเนียนแล้วตอนเนี้ย อาจจะให้เพื่อนคนนึงเปิดโปรหรือแกล้งเนียนรอดูชื่ออย่างเดียวตอนเนี้ย โหกูซึมเลยอ่ะ โอ้ขับรถ
ขับรถชนก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันใช้โปรล็อกเป้าไงหนึ่ง
เป็นพระเอกหนังครับเก่งไงโอ้โหผมเล่นเกมนี้มาผมไม่เคยเจอโปรเลยมีแต่คนมาเล่าให้ผมฟัง แล้วผมก็ได้เจอกับตัวเองเนี่ย เนียนด้วยนะเนียนด้วยวงแบบวงเล็กแล้วมันไม่ยอมยิงเอาแชมป์ด้วยนะ เนียน เหลือ10 กว่าคนมัน เฮ้ยหรือว่าเมื่อกี้มันแชมป์ไปแล้วไหน ไปดีกว่าว่าไปดีกว่าชัดแล้วดูก็รู้ว่าชัด
อืม
นี่ไงเดี๋ยว นี่ไงมันคิวอีก3มันคิวอีก3
โอ้โห
เหลือ8 คนแล้วคุณผู้ชม
เราดูจนจบกันดีกว่า
โอเคเหลือ8 คนแล้วมันกดอีก3 คนแล้ว
นี่รู้ว่า
ได้ที่โปร PUBG เดี๋ยวผมเอาไปตัดแปะไว้ใน channel ดีกว่าแล้วก็ส่ง
สี่เลยเนี่ย สี่คนเลยเนี่ย
ใช่แล้วไปส่งให้ผู้พัฒนาดูดีกว่าวะ โอ้เกมดีๆครับคุณผู้ชมเกมนี้ผมชอบมากนะ เหลืออีก 7-8 คนอะ รอดูมันแชมป์ <laughs> สวัสดีพิกซี่นุครับ เจอโปรครับพิกซี่นุวันนี้
เขาเป็นมือโปร
เดี๋ยวออกจบรอบนี้นะเดี๋ยวผมจะเข้าไปในโหมดดูสถิติในโหมดไอ้นี่นะครับเนี่ยคิวค่ายกันคิวค่ายกันนะ เหลือ5 คนละ มัน2 คนยังอยู่นะครับมัน2 คนยังอยู่นะ airdrop มึงไม่ต้องมาลงแล้วพุงกร <laughs> เดี๋ยว จบตอนนี้ไปดูสถิติในโหมดดูโอครับว่าค่าสูงสุดกี่คนครับ ผมว่าไอ้พวกนี้แหละ เรียบร้อย เรียบร้อยมันแชมป์ครับตามที่ผมบอกเป๊ะ แชมป์ ก็ดูมันค่าครับรัวๆ
แต่ไม่ได้อยู่